ทุกๆคนครับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะพาพวกเราไปดูวิธีการติดตั้ง Solar Floating แบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ ซึ่ง Solar Floating นะทุกๆคนก็คือนวัตกรรมโซลาร์เซลล์ลอยน้ำที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับนำไปใช้ในการติดตั้งในโปรเจกต์โซลาร์ฟาร์มขนาดใหญ่ เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับในโครงการต่างๆนะครับแต่ในวันนี้นะพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้ติดต่อขอความรู้จากอาจารย์ทินนะครับอาจารย์ทินเนี่ยเป็นผู้ซึ่งทุ่มเทในการพัฒนาองค์ความรู้เรื่องของโซลาร์เซลล์เพื่อนำมาใช้ช่วยลดต้นทุนทางการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยครับโดยในวันนี้อาจารย์ทินได้พาพี่หมีเนี่ยไปเยี่ยมชมแปลงส่งเสริมการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีครับและก็ได้ทำการสอนวิธีการติดตั้ง Solar Floating ไม่ว่าจะเป็นการนำเอา Solar Floating มาประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นการนำเอา mounting มายึดแผงโซลาร์เซลล์ให้ทุกคนได้ดูกันแบบ step by step ครับเดี๋ยวพวกเราตามไปดูคลิปนี้กันครับทุกคนครับนั่นหมายความว่านะหลังจากที่ทุกคนดูคลิปนี้จบแล้วนะทุกคนจะสามารถติดตั้ง Solar Floating แล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์เข้ากับแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเป็นด้วยตัวเองนั่นเองครับ เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันฝากพวกเราเข้าไปช่วยกันกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของพี่หมีโซลาร์เซลล์ให้ถึงหนึ่งล้าน subscribe เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์ก็เดี๋ยวทักไลน์มาปรึกษากับพี่หมีได้เลยครับขอบคุณครับ ทุกคนครับก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิธีการติดตั้งในส่วนของตัว Solar Floating ด้วยตัวเองกันนะครับเริ่มแรกเลยเรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ก่อนนะอุปกรณ์เนี่ยของตัวโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเนี่ยจะมีอยู่สองชิ้นส่วนหลักๆชิ้นส่วนที่หนึ่งนะครับเราเรียกกันว่า main floating อ่า main floating เนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการรองรับน้ำหนักของแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองครับก็คือเดี๋ยวเราจะเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมาวางตรงบริเวณของ main floating นั่นแหละ ต่อไปครับเราไปดูชิ้นส่วนหรือว่าอุปกรณ์ที่สองกันนั่นก็คือในส่วนของตัว walkway อ่าทุกคน walkway เนี่ยจะเอาไว้ติดตรงกลางของ main floating ก็ได้หรือติดที่ด้านข้างของ main floating ก็ได้หน้าที่ของ walkway ก็คือนะครับเป็นที่ที่เราใช้เดินนะครับในการที่อะไรฮะไป maintenance ในส่วนของตัวโซลาร์เซลล์ลอยน้ำหรือเดินเพื่อที่จะไปติดตั้งในส่วนของตัวแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์โซลาร์เซลล์กลางน้ำนั่นเองนะครับนี่ก็จะมีอยู่สองชิ้นส่วนหลักๆเดี๋ยวนะครับเราจะไปเรียนรู้วิธีการติดตั้งกันนะครับโดยการเอา main floating เนี่ยแต่ละอันเนี่ยมาวางต่อๆกันเนี่ยวางยังไงยึดยังไงหลังจากนั้นพี่หมีก็จะสอนในส่วนของตัวการนำมา walkway มาวางต่อจาก main floating เนี่ยวางยังไงแล้วก็ยึดยังไงไปดูกันเลยครับ ทุกคนครับในขั้นตอนต่อไปนะครับพี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาทำการติดตั้งในส่วนของตัว floating สำหรับติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเพื่อการเกษตรแบบ step by step ทีละขั้นตอนเลยเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกันครับ ทุกคนครับในขั้นตอนแรกเราจะทำการติดตั้งในส่วนของตัวชิ้นส่วนแรกนะเป็นชิ้นส่วนหลักก็คือ main floating นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะนะครับหนึ่งแผ่นนะครับรองรับแผงโซลาร์เซลล์ได้หนึ่งแผงนะครับแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับจะเป็นในส่วนของตัว walkway สำหรับนะครับใช้ในการเดิน maintenance เดินซ่อมบำรุงต่างๆนะครับหรือว่าเดินในการติดตั้งนะครับอ่ะเดี๋ยวเอา walkway ให้ดูครับ อันนี้ก็คือในส่วนของตัว walkway นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเริ่มแรกเลยเราจะทำการติดตั้งในส่วนของตัว main floating เข้าด้วยกันก่อนนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ ครับทุกคนครับเวลาที่เราจะทำการนะครับเอาในส่วนของตัว main floating เนี่ยมาวางต่อๆกันนะจุดสังเกตง่ายๆทุกคนดูตรงนี้นะ นะครับเดี๋ยวมันจะมีนะครับชิ้นส่วนตรงนี้เดี๋ยวจะใส่น็อตแต่ว่าเราจะวางข้างบนนะครับหรือว่าเอาสอดไปข้างล่างให้สังเกตตรงนี้ครับนะครับในส่วนของตัว main floating ทุกคนดูนะนะครับถ้าหากว่ามีภาษาอังกฤษอยู่ โฟกัสเลยทุกคนถ้ามีภาษาอังกฤษอยู่นะครับแล้วจุดสังเกตก็จะมีตรงนี้อยู่เห็นไหมครับ นะครับเราก็จะนะครับเอาตรงนี้อยู่ข้างล่างนะครับเราอีกแผ่นหนึ่งครับที่ไม่มีภาษาอังกฤษอยู่ข้างบนอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูครับ เห็นไหมทุกคนเห็นไหมอันนี้ไม่มีภาษาอังกฤษนะครับจะอยู่ข้างบนครับ ถ้ามีภาษาอังกฤษอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาละครับหลังจากนั้นเดี๋ยวใส่น็อตให้ดูครับ ครับขั้นตอนการใส่น็อตนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของตัวน็อตนะครับทุกคนนะ นะครับอ่าเดี๋ยวจะใส่ให้ดูครับเอาสอดเข้าไปด้านล่างง่ายๆทุกคนเห็นไหมมันจะมีรูอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แล้วหมุนน็อต ครับหมุนน็อตให้แน่นครับ อ่ะนะครับ อ่ะทุกคนเห็นไหมนะครับอันนี้ก็คือน็อตนะครับเอาใส่ข้างล่างอ่ะพี่บีเอาใส่ให้ ครับ ทุกคนครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะมีให้ไปนะอ่าตัวนี้จะมีให้ไปนะครับตัวแถมไปให้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะยึดตรงนี้ให้แน่นขึ้น เรียบร้อยแล้ว ทุกคนครับตอนนี้นะ main floating แผ่นที่หนึ่ง และ main floating แผ่นที่สองเห็นไหม ติดตั้งกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับทีนี้ในกรณีที่เราจะติดตั้งในส่วนของตัว walkway อ่ะทุกคนดู walkway นะครับถ้าต้องการเดิน นะครับถ้าต้องการเดินนะ นะครับจะติดตั้งตรงกลางนี้มามาดูขั้นตอนกันนะครับเดี๋ยวติดตั้ง walkway เข้าไปให้ดูครับ ทุกคนครับในการติดตั้งในส่วนของตัว walkway เนี่ยมีนะครับจุดสังเกตนิดเดียวเองนะครับก็คือมันจะมีด้านหนึ่งมีจุกอยู่นะครับเอาจุกด้านเนี้ยนะครับหันหน้าไปทางเดียวกันสมมติว่าเราหันหน้าเข้าสวนเรานะครับก็ทุกๆอันที่เราติดตั้งในส่วนของตัวอ่า main floating นะครับไอ้จุกตัวเนี้ยถ้าติดตั้ง walkway ก็ต้องหันไปทางเดียวกันแค่นั้นเองนะครับอ่ะแล้วเราวางวางข้างบนเห็นไหม ทำไม่ยากมายึดน็อตเหมือนเดิมครับทุกคนเดี๋ยวยึดให้ดูครับ อ่านะครับใส่น็อตเข้าไปครับ แล้วก็ยึด ติดตั้งได้ง่ายๆด้วยตัวเองครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีล็อกของมันอยู่แล้วครับไม่มีอะไร นะ นะครับอ่าส่วนตรงนี้นะครับ เราขันเพื่อให้แน่นเท่านั้นเองนะครับมาเดี๋ยวติดตั้งอีกอันหนึ่งครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ มีคู่มือให้ไม่ต้องกลัวนะนะครับก็ค่อยๆทำกันทีละ step by step นะครับทุกอย่างง่ายนะครับออกแบบไว้ลงตัว อ่ะเรียบร้อยแล้ว ครับทุกคนครับนี่ก็คือการติดตั้งในส่วนของตัว main floating นะแล้วก็ walkway เสร็จแล้ว walkway มีหน้าที่ทำอะไรทุกคนดูเนี่ยไงรับน้ำหนักนะเวลาเดิน นะครับแค่นั้นเองเวลาเราอยู่ในน้ำนะครับเนี่ยครับเราก็เอาไว้เดินนะครับสำหรับ maintenance ซ่อมบำรุงหรือว่าเราจะไปติดตั้งปั๊มติดตั้งแผงครับเดินเป็น walkway ได้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับจุดสำคัญก็คือว่าเราจะมาสอนวิธีการติดตั้งในส่วนของตัว mounting สำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวไปดูกันครับ อันแรกเลยเราจะติดตัวแท่นตัวนี้ครับเรียกกันว่า base นะอ่ะวิธีการติดตั้งนะดูง่ายๆสังเกตนิดนึงทุกคนนะครับสังเกตนิดนึงอันนี้มันเป็นงานนวัตกรรมวิศวกรเขาออกแบบไว้นะโดยอาจารย์ทินนะออกแบบไว้อย่างละเอียดมากนะครับแล้วก็ดีกับในส่วนของตัว floating เพื่อการเกษตรทุกคนดูนะ เวลาที่เราดูสังเกตเห็นไหมครับข้างหนึ่งมันจะเป็นเหลี่ยมแต่ข้างหนึ่งเนี่ยนะครับโค้งมนขึ้นมาเพื่อจะได้ไม่ไปกระแทกกับในส่วนของตัว main floating ทุกคนเวลาวางนะดูนะครับเราจะเอาข้างที่มนเห็นไหมครับนี่คือความละเอียดของการออกแบบของวิศวกรทุกคนดูนะครับเข้าไปอยู่ด้านในเห็นไหมส่วนด้านเหลี่ยมวางไว้ข้างนอกครับแล้วเดี๋ยวยึดน็อตครับแค่นี้เองนะครับอ่ะเดี๋ยวยึดให้ดูครับ ครับทุกคนครับในส่วนของตัววิธีการยึดนะเราก็เอาน็อตหกเหลี่ยมใส่เข้าไปครับอ่ะแล้วก็หมุนให้แน่นแค่นั้นเอง นะครับอ่ะเสร็จแล้วครับ ครับอุปกรณ์ตัวต่อมาครับสำหรับในการยึดในส่วนของตัว end clamp นะครับล็อกแผงนะอ่ะนะครับทุกคนมันจะมีรูอยู่นะครับเวลาวางนี่วางท่านี้ทุกคนดูนะอ่ะตรงนี้มันจะเป็นลักษณะของขี้คีบนะครับเอาไว้ข้างนอกนะครับอ่ะคนดูนะครับแล้วก็วางรูให้ตรงกันอ่ะใส่น็อตเลยครับ น็อตก็จะเป็นน็อตยาวแบบนี้ เอาร้อยน็อตเข้าไป เห็นไหม นะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็หมุน ยังไม่ต้องหมุนแน่นนะทุกคนนะนะครับเอาแค่พออยู่เพราะเดี๋ยวเราจะได้ปรับได้ นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับทำสองด้านครับอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับไปดูกัน เห็นไหม นะครับมีสองด้าน ครับทุกคนครับเดี๋ยวจะจะทำการยึดตัวชุด support นะครับเข้ากับในส่วนของตัว main floating อีกชุดหนึ่งให้ดูนะครับอ่ะไอตัวอุปกรณ์มาตรฐานตัวนี้เหมือนกันนะเห็นไหมตรงด้านโค้ง นะครับเอาเข้า ด้านใน ตรงด้านเหลี่ยมเอาออกด้านนอกวางลงไป แล้วเอาน็อตทุกคนเห็นน็อตไหมนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ยึดน็อตเนี่ยวางล่างตัวนี้นะวางล่างอันนี้อยู่บน เรียบร้อย อุปกรณ์ต่อไปครับทุกคนครับดูนะอ่าพี่หมีทำให้ดูนะตรงนี้เป็นขานะ เดี๋ยวจะร้อยน็อตครับ ร้อยน็อต อ่า ครับ อ่าประมาณนี้นะ ทุกคนดู ครับทำทั้งสองด้านนะครับมีด้านนี้แล้วก็นะครับ อีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ครับอุปกรณ์ต่อมาครับตรงนี้เอาไว้ ยึดตรงด้านนี้ทุกคนดูนะอ่าสังเกตให้ดีเห็นไหมตรงด้านรับ แผงตรงนี้ขอบแผงอยู่ข้างล่างนะ อ่า เดี๋ยวเวลาติดตั้งจริงนะครับก็เปิดวิดีโอดูครับแบบ step by step แล้วทุกคนก็ค่อยติดตั้งไปนะครับไม่มีอะไรยากอ่ะ อ่ะนะครับเรียบร้อยแล้ว นะครับสองด้านเหมือนกันอ่ะทำด้านนี้ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งทุกคนดู เห็นไหมเหมือนกัน นะครับ ครับทุกคนครับเวลาที่เราจะเอาแผงโซลาร์เซลล์มาติดตั้งกับในส่วนของตัว mounting ยึดแผงก็ง่ายๆนะเดี๋ยวเราจะดูตรงเฟรมแผงเห็นไหมตรงนี้เดี๋ยวจะเอาขอบด้านในตัวนี้ครับ เอามาเข้ากับไอตัวชุดยึดแผงของเรานะครับเดี๋ยวมันจะมีร่องอยู่อ่ะทุกคนดูตรงนี้มันจะมีร่องอยู่ ครับอ่ะ มาค่อยๆวางลงมาค่อยๆวางลงมา ครับ อ่ะนะครับตอนนี้เข้าร่องเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วตัวนี้ก็คือ N clamp อ่ะทุกคนดู N clamp N clamp มันจะเป็นลักษณะของตัว L เห็นไหม N clamp ตัวนี้นะครับก็เป็น N clamp ที่ใช้ในส่วนของตัวยึดแผงโซลาร์เซลล์ solar rooftop บนหลังคาบ้านด้วยนะครับตัวเดียวกันนะครับอ่านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลย นะครับเดี๋ยวจะเอาน็อตนะครับยึดลงไป อ่านะครับ ตัวด้านล่างนะ ให้เข้าที่ขอบแผงนะครับ แล้วก็เอา N clamp ยึด อ่ะทุกคนครับเดี๋ยวจะถ่ายด้านล่างให้ดูนะครับชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาดูไปพร้อมกันว่าข้างล่างมันเป็นยังไงมันยึดกันยังไง นะครับเห็นไหมตรงนี้นะ เห็นไหมตรงนี้นะเข้ากับในส่วนของตัวเฟรมของแผง นะครับเข้ากับตัวของเฟรมของแผงนะครับตรงด้านล่างนี้นะ นะครับเข้ากับเฟรมของแผง ทุกคนครับด้านล่างนะครับเอาเข้ากับเฟรมของแผงนะมันจะได้ล็อกแน่นครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาติดตั้งนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นด้านสูงนะนะครับหรือว่าด้านขามันนะครับข้างล่างเนี้ยมันจะเป็นลักษณะของเฟรม ทุกคนดูเห็นไหมมันจะมีขอบเฟรมอยู่ ครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็นตะขอเกี่ยวอยู่ นะครับเราจะเอาในส่วนของตัวเฟรมของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยครับเอาวางเข้าไปในตรงตะขอเกี่ยวตรงนี้แล้วมันจะล็อกพอดีอ่ะนะครับลองดู ครับ อ้าวทุกคนดูใต้ล่าง ดูใต้ล่างเห็นไหมทุกคนเห็นไหม ขอบเฟรมนะครับกับตรงช่องที่เป็นตะขอเกี่ยวนี้ล็อกกันแน่นแล้วแล้วเอา end clamp ยึดข้างบน ครับทุกคนครับเป็นไงบ้างครับวิธีการติดตั้งในส่วนของตัวนะครับ floating นะครับสำหรับยึดแผงโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรติดตั้งได้ง่ายๆด้วยตัวเองแล้วก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะนะครับอุปกรณ์ตัวด้านนอกเนี่ยเราเรียกกันว่า main floating นะครับมีหน้าที่ในการรับน้ำหนักแผงนะครับส่วนตรงนี้นะครับเรียกว่า walkway เอาไว้เดินในส่วนของตัวเดินลงไปซ่อมบำรุงเดินลงไป maintenance นะครับตรงนี้นะแต่เวลาที่เราใช้งานนะนะครับเวลาใช้งานจริงๆนะครับไอตัวที่รับแผงเนี่ยประหยัดครับทุกคนเราไม่ต้องใช้ walkway เห็นไหมเราเอาแค่ main floating อย่างเดียวพอแล้วลดต้นทุนนะครับในงานการดีไซน์เพื่อภาคการเกษตรเนี่ยเราต้องพยายามทำให้ต้นทุนมันต่ำที่สุดนะครับตรงบริเวณรับแผงนะครับไม่ต้องมี walkway นะครับตรงนี้นะครับด้านนี้จะโปร่งหมดนะครับใช้แค่ main floating ก็รับน้ำหนักแผงได้แล้วนะครับแต่ในส่วนของตัวที่จะเดินเข้าไปที่แผงหรือจะติดตั้งในส่วนของตัวปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็ดีอันนี้ติดตั้ง walkway ได้ นะครับ ครับในขั้นตอนต่อไปครับหลังจากที่เราทำการติดตั้งในส่วนของตัว floating ยึดแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา floating ลงน้ำแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันนะครับเอา floating ลงน้ำครับทุกคนครับ ครับทุกคนครับนี่คืองานดีไซน์นะนี่เป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมนะครับทางวิศวกรเนี่ยนะครับให้ความสำคัญมากนะครับสังเกตว่าเห็นไหมครับช่วงที่นะครับเอาตัว floating เนี่ยลงน้ำเห็นไหมมันจะมีจุดงอๆเนื่องจากว่าทางวิศวกรครับดีไซน์ให้มันค่อนข้างจะ flexible แล้วก็ยืดหยุ่นนะครับมันก็เลยสามารถที่จะงอได้ลงไปได้เห็นไหมทุกคนอ่ะนะครับค่อยๆเอาลงครับ เอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่หมีจะลงไปสำรวจให้ดูนี่ดูอันนี้คือ walkway นะเอาไว้เดินบริเวณนี้เราสามารถวางในส่วนของตัวปั๊มน้ำไม่ว่าจะเป็นปั๊มหอยโข่งหรือว่าจะเป็นปั๊ม submerse ก็ได้นะครับเห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของตัว main floating ที่รับน้ำหนักแผงนะครับเราจะติดตั้งทั้งหมดสองแผงก็ได้หนึ่งแผงก็ได้หรือถ้านะครับปั๊มน้ำเราเนี่ยใช้แผงโซลาร์เซลล์สมมติว่าเป็นแปดแผงสิบแผงเราก็แค่นะครับเอา main floating มาวางต่อๆกันเรียงเป็นจิ๊กซอว์ไม่ยากครับติดตั้งง่ายแล้วก็ติดตั้งได้หลายๆแผงเลยครับทุกคนครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับอยากจะปรึกษาเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เพิ่มเติมก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์ที่พี่หมีขึ้นไว้ให้นี้นะครับทุกคนสามารถแคปหน้าจอเบอร์โทรศัพท์เอาไปโทรปรึกษากันได้เลยนะครับหรือแอดไลน์มาหาทีมงานของพี่หมีได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ AEC brand เขียนติดกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ให้ที่ช่องรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับทุกคนพี่หมีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ